เอาละครับวันนี้เกม MechaBREAK ครับเกมนี้นะเป็นเกมหุ่นยนต์รบนะครับที่เราจะได้มาทำภารกิจกับเพื่อนหรือว่าต่อสู้ร่วมกับเพื่อนนะครับสู้กับผู้เล่นที่มีหุ่นยนต์รบด้วยกันนะครับและเกมนี้บอกเลยว่าได้รับกระแสดีมากครับในงาน ที จี เอส นะครับเกมเมอร์เนี่ยให้ความสนใจกันเยอะเลยนะครับเกมนี้ตอนนี้นะครับเขาเปิดเป็น Open Beta อยู่สามารถไป wishlist กันได้ใน Steam แล้วก็ Xbox ด้วยนะครับเอาล่ะตอนนี้เราอยู่กันในหน้าเกมหน้าล็อบบี้แล้วซึ่งมาดูหุ่นยนต์กันก่อนเลยหุ่นยนต์ก็เรียกได้ว่ามีหลายตัวเลยนะครับให้เราเลือกนะครับก็จะมีหลากหลายสายด้วยนะครับไม่ว่าจะแบบโจมตีระยะประชิดไม่ว่าจะยิงไกลเน้นความรวดเร็วเน้นเกราะก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับไทเซรานะครับเนี่ยจะเป็นแบบสายเกราะนะเออจะเด่นแบบสนับสนุนเพื่อนแล้วก็เกราะแบบเยอะเลือดเยอะนะครับประมาณนั้นเลยเดี๋ยวผมจะเลือกสักหนึ่งตัวนะครับซึ่งผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับนารุคามินะครับตัวนี้จะเด่นในเรื่องของระยะการสู้รบครับแล้วก็ต่อสู้เป็นทีมนะก็จะเป็นสายยิงนั่นเองนะครับจะมีแบบสายระยะประชิดด้วยนะครับแต่ว่าผมเลือกเป็นสายยิงแล้วกันนะครับแบบหุ่นยนต์รบแล้วก็ยิงได้อะไรอย่างงี้นะซื้อ นี่ครับก็จะเป็นอาวุธของเขานะครับจะมีการโชว์ให้ดูด้วยว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะสำหรับนารุคามินะครับโคตรเท่นะครับและนอกจากนั้นนะครับเราก็สามารถปรับแต่งหุ่นยนต์ของเราได้นะครับเรียกว่าการ mod แล้วกันนะครับ mod อันนี้นะครับ แอล หกหก เอ Interferometer เชื่อมต่อสนามพลังลด cooldown ก่อนนะครับ ศูนย์จุดสองห้า วิเกือบหนึ่งวินั่นเองแต่ว่าก็จะลดเกราะของเหลว หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็จะได้อย่างหนึ่งแล้วก็อาจจะเสียอย่างหนึ่งนะครับก็แล้วแต่วิธี mod ของเรานะครับจะ mod อะไรนะครับแล้วก็อีกอันนึงครับ บี เจ็ดห้า ยู ครับวงจรควบคุมทิศทางแรงขับอันนี้เพิ่มความเร็วบินนะครับเพิ่มขึ้น หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าจะเพิ่มพลังงานในการบินด้วยนะครับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็พลังงานจะใช้เยอะขึ้นว่างั้นเถอะนะครับแต่ว่าก็จะบินเร็วขึ้นนะ ประมาณนี้นะวิธีปรับแต่งนะแล้วก็เรานะครับสามารถปรับแต่งเป็นสีได้ด้วยนะครับเราจะแบบปรับแต่งเป็นสีนี้อ่าหรือว่า สีนี้ก็ได้นะครับได้หมดเลยใครแบบชอบโทนสีไหนแบบชอบแดงดำชอบขาวม่วงหรือดำส้มอะไรเงี้ยนะครับก็ได้หมดเลยแบบแล้วแต่เราเลยนะครับความชอบนะแต่ว่าผมจะเอาแบบ standard แล้วกันใครที่อยากปรับแต่งก็สามารถปรับแต่งสีได้นะครับประมาณนั้นเลย หรือเอาแบบนี้ก็ได้ <laughs> ตัวแม่ <laughs> เรียกได้ว่าเราสามารถปรับแต่งสีนะครับได้มากกว่าร้อยรูปแบบเลยทีเดียวนะเอาเราเหมือนแบบทาสีหุ่นยนต์นะอืมและเราก็สามารถปรับแต่งนักบินของเรานะครับเรียกได้ว่าหุ่นยนต์รบก็จะมีนักบินด้วยนั่นเองเราก็สามารถแต่งตัวนะเป็นพวกหน้าตาอะไรต่างๆนะผมเผ้ารอยสักเสียงพูดได้หมดเลยนะครับเครื่องแต่งกายนะพวกชุดก็เอาที่เราชอบได้เลยนะและโหมดการเล่นของเกมนี้ครับจะมีอยู่ทั้งหมดสามโหมดนะครับจะมีปฏิบัติการ Verse นะครับแล้วก็มี Mass Mark แปด Arena แต่ว่าอันนี้ต้องเล่นให้ถึงเลเวลสิบหกนะครับก็จะเป็นโหมด สาม วี สาม นั่นเองนะครับซึ่ง map ที่เราจะไปเล่นวันนี้ก็คือ Mass Mark นะครับโหมดนี้นะครับเราจะไปเล่นกับเพื่อนนะครับทำภารกิจด้วยกันแล้วก็ต่อสู้กับบอสนะเป็นบอสหุ่นยนต์ยักษ์เลยจริงๆแล้วเราก็สามารถเล่นเดี่ยวก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมจะไปเล่นกับพี่ย่าแล้วก็แบ็คนะเออไปทำภารกิจด้วยกันนะครับเก็บของและก็หลักๆเราต้องทำภารกิจให้เสร็จแล้วก็อพยพนะในโหมดนี้ครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เอาล่ะทีนี้นะครับเราก็จะขึ้นหุ่นยนต์รบของเราไปนะครับแล้วก็ออกจากโรงเก็บหุ่นนี่เป็นไง
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
เอาล่ะพวกเราไปกันเลยวู้ โอเคมาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เราก็จะได้มา ทำภารกิจอ่านี่คือหุ่นยนต์รบผมนะ ส่วนนี้คือของแบ็คพี่นากะนะส่วนของพี่ย่าเป็นไทเซรานะครับของพี่ย่าเป็นแบบสายเกราะนะแบบส่วนของแบ็คเป็นอะไร
อ่า
เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หุ่นยนต์
เนี่ยผมให้เกาะพี่อะนะแล้วผมก็พุ่งไปฮิวพี่อย่างงี้
<laughs> โอ้ย โอเคแบ็คเป็นสาย support นั่นเองนะครับส่วนพี่ย่าเป็นสายแท้งผมเป็นสายสนับสนุนแบบยิงระยะไกลนะนี่อะไรผม โอ้ผมเป็น sniper พี่ตรวจพบเครื่องขุดนะครับภารกิจที่เรามาทำคือมาหยุดยั้งพวกแบบมาขุดแร่อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้โลกใบนี้แบบเกิดพายุขึ้นเพราะว่าผลกระทบจากการขุดแร่นั่นเองนะ sniper โอ้โหแรงอยู่นะ โอเคของผมเป็น sniper ครับยิงระยะไกลได้เลยนะมี skill ให้ใช้นะครับ skill หนึ่งคืออะไร skill หนึ่งคือแยกร่างโอ้โหแยกร่างแล้วยิงเหรอโอ้ยิงยิงได้สองนัด
ยิงมาหน่อยพี่
ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดการให้แยกร่างเพิ่มแยกร่างเพิ่มนี่หนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งได้ไหม อีกตัวหนึ่งนะ <laughs> สองตัว โอเค <laughs> ยิงสามนัดเลยระหว่างแยกร่างเราต้องรีบเราต้องรีบยิงพลังงานหมด reload reload กระสุน reload กระสุนอืมนี่
โอ้ไกลมาก
ใกล้จะพังแล้วใกล้จะพังแล้วใกล้จะพังแล้ว
ไม่ถึงเราอ่ะก็จะพัง
ปูมเรียบร้อยฮู้ นี่เราสามารถบินได้นะแบบนี้เลย
นี่มันเอาของได้นะกู้ของได้หมดเลยนะ
เออว่า
เอามอดมันออกมาที่เรายิงมันพังเอามาใส่ของเราเอง
โอ้
โอ้ยโอ้
โอ้ได้หมดเลยเอาหมดเลยอะเอาหมดเลยอะ
ยได้แล้ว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 
โอ้ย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 ต้องเคลียร์ป้อมปืนก่อนวะ โอเคนะเหมือนว่าเราต้องมาจัดการไอ้แท่งขุดตรงนี้นะครับไม่ไม่ให้มันทำงานนะ ไอ้หุ่นยนต์นี่คือคอยขัดขวางเรานั่นเองครับ
ปุ้ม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 
นี่มามายิงมายิงขาเครื่องเจาะได้ไหม
ปุ้ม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  เอาโล่ฉันไป
มันน่าจะมีอ่าอีกฝั่งนึงนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอเคเราต้องทำลายเครื่องเจาะตรงนี้แหละนะครับ เรียบร้อยเหลืออีกจุดนึงเหลืออีกจุดนึง โอเค พังเรียบร้อ
แตก
ยเหมือนว่าเราต้องไปอีกจุดนึงนะครับโอ้โห แบบเยอะมากอ่ะเฮ้ยมันเยอะเกินไป มันมีป้อมปืนด้วยมีป้อมปืนด้วยระวังระวังระวัง โอ้โอ้โห
ยิงอยู่อยู่ยิงอยู่
โอ้โห โอ้นี่มันศูนย์ใหญ่เลยนี่หว่าสามนาที
พี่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 
เดี๋ยวยิงป้อมปืนทิ้งก่อนนะครับแบบกระสุนแบบยิงมาแต่ละทีแบบโอ๊ยอะไรเนี่ยเลเซอร์บอกเลยว่าแบบสายหุ่นยนต์เนี่ยน่าจะชอบนะครับ
บอสบอสไล่ตีใครอยู่นะ
บอลตีผมอยู่พี่
กำลังจัดการตรงนี้อยู่ โอเคพัง มีบอสตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็กำลังไปที่เครื่องเหมือนเราต้องทำลายอันนี้นะครับในเวลาอีกสี่นาที ทุกคนมาช่วยกันจัดการตรงนี้
ไปแล้วเด้ อเจอกัน
เฮ้ยมันลงไปได้ด้วยเฮ้ย back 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 support ก่อน support ก่อน
พี่ไหนพี่ไหน
ใน map ใน map เลยใน map เลยใน map เลย โอเคผมมาแล้ว โอ้ยบอสบอสตรงนี้บอสตรงนี้จริงๆผมสามารถเปลี่ยนอาวุธได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ใช้แค่ sniper นะ
พี่วีเป็นไงบ้าง
โอ้ตรงนี้ลำบากมากเนาะลำบากมากลำบากมากลำบากมากเอ้ยเลือดเหลือครึ่งนึงแล้วไปดีกว่าถอยมาแล้วถอยมาแล้วถอยมาแล้ว
หลายรอบหลายเทื่อแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เราต้องมาช่วยกันตรงนี้นะเราต้องช่วยกันตรงนี้นะเราต้องทำลายไอ้เครื่องอะ
เนี่ยเอานี่ไป
พังมาแล้วหนึ่งพังมาแล้วหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ยพลังงานหมด
เดี๋ยวผมกำลังไปหาพี่นะ
โอ้ยแบ็คต้องฮิวพี่แล้วต้องฮิวพี่แล้วพี่ไม่ไหว
ผมฮิวพี่ ฮิวพี่ย่าอยู่พี่ฮิวพี่ย่าอยู่โอเคไปแล้วพี่ย่าพี่ย่า
พี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหวตรงนี้แบบหุ่นเยอะมาก
โอเคพี่โอเคพี่เป็นไง
ใกล้จะตายแล้วใกล้จะตายแล้ว โอเคโอเคเออ
เอา
มีบอสมีบอสบอสตัวหนึ่งมีบอสตัวหนึ่ง
โอเคโอเคงั้นงั้นงั้นจัดจัดการบอสก่อนจัดการบอสก่อนจัดการบอสก่อน
บอสมาบอสมาบอสมา โอเค
แตกพี่แตก
เนี่ยที่เราต้องจัดการคือเครื่องนี้มันอยู่บนนู่นอะหน้าผานู่นอะลงไปแล้ว
ผมขอไปฮิวพี่ย่าก่อน
ได้เลยได้เลยเลยเดี๋ยวพี่กันตรงนี้ไว้ให้โอเคแยกร่างเราต้องแยกร่างนะช่วยยิงป้อมปืนทิ้ง เออ ผมสามารถซูมได้ด้วยนะครับสไนผมนะได้คูณสี่โอเคคูณสองป้อมปืนมันเยอะจังวะข้างหลังอืมยิงทิ้งก่อน เฮ้ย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 บอสบอสอืม เคลียร์บอสก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้นะ
พี่ย่าไปยิงมันพี่เดี๋ยวผมไปช่วย
ยิงเลยยิงเลยพี่ยิงเลยเลยตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ พี่ย่า
โอ้
แตกแตกพี่แตกแตกนะแต่ว่า
พี่จะแตก
พี่ย่าพี่ย่าพี่ย่าตายพี่ย่าตายพี่ย่าตาย
โอ้พี่ย่าตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบไปนึง
ชุบได้ไหมชุบได้ไหม เอาล่ะตอนนี้เลือดเหลือน้อยแล้วนะครับ ใกล้จะพังแล้ว ต้องรีบยิง จะพังแล้วโอ้โหลงไปอีกแล้วต้องรีบยิงให้พังแบ็คแบ็คยิงให้พังแบ็ค
ผมกำลังไป ยิงยิงยิง
ยิงยิงยิงเออ
ยิง
พัง
เออแตกพี่แตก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 เก็บของเก็บของไว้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 
เรียบร้อย หูเอาว่ะ โอ้โหเอาว่ะกองเอ้ยมันแยกมันแยกมันแยกมันให้ทุกคนมันให้ทุกคนทีนี้ครับเราต้องไปที่จุดนัดพบนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน เมตรไปเลยพวกเราไปโอเคเหมือนว่าจุดนัดพบนะครับอันนี้คือจุดที่เราสามารถออกได้เลยนะแต่เราจะฟาร์มก่อนก็ได้นะครับแล้วก็มีผู้เล่นอื่นด้วยนะครับที่เราต้องแย่งทรัพยากรกันนะครับพวกของพวกอะไรต่างๆเมื่อกี้ที่ผมยิงป้อมปืนกับแบ็คเมื่อกี้นะก็จะเป็นของที่เราได้มานั่นเองนะครับนี่คือของที่ผมได้มาจะประมาณนี้นะครับเอาแบบไปเปิดไปอะไรอย่างนี้นะครับพวก mod ต่างๆเอาไปเสริมแกล่งหุ่นยนต์เรานะครับซึ่งถ้าเราออกไปไม่ได้เราก็ตายนะครับแล้ว mod ตกด้วยนะเออพวก mod ต่างๆจะตกด้วยนะครับที่เราเก็บมาอะไรเงี้ยนะก็เป็นของคนอื่นนะครับถ้าคนอื่นมาเก็บ
เฮ้ยไม่เหมือนเหมือนเหมือนมีคนอยู่ข้างหน้าเลย
เรามีโอกาสเจอคนนะครับตอนนี้
มีคนอยู่ข้างหน้านะพี่มีคนมีคนอยู่ข้างหน้า
ใช่ใช่ใช่เออเหมือนเหมือนพี่ไปเจอตรงจุดใกล้ๆ เอ อยู่อ่ะมันเหมือนรอดักยิงอ่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
ใช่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 
เราเราสามพี่เห็นตัวเดียวพี่เห็นตัวเดียว
<laughs> อ้อมอ้อมไหมอ้อมขวาไว้ก่อนถ้ามันเอาแล้วก็เอา
นี่นี่พี่พี่ออกมาขวา เหมือนจุด เอ ตอนนี้จะปิดแล้วด้วย
มันบอกไม่พร้อมใช้งานแล้วมันมีคนไปแล้ว
หายไปแล้วพี่แสดงว่ามันมันมันออก มันเป็นคนไปแล้วพี่ไปไปหยุดบีไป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 
อ๋อมีคนไปแล้วใช่ปะโอเค มีคนอพยพไปแล้วโอเคจุด A มีคนไปแล้วโอเคนอกจากนี้นะครับเราจะสามารถเรียก AirDrop หรือว่าอะไรต่างๆได้นะครับอย่างเช่นสัญญาณเรียกตัวสัญญาณซ่อมบำรุงอันนี้แบบเอามาซ่อมตัวเองได้นะครับเรียกแบบชุดซ่อมนะครับมาซ่อมตัวเองโอเคตรงนี้เป็นพายุนะครับเราไม่ควรที่จะเข้าไปนะมันจะอันตรายต่อหุ่นเรานะครับตอนนี้ผมเจอจุดฟาร์มแล้วตรงนี้นะครับแต่ยังไม่เจอแบบคนนะที่เป็นหุ่นยนต์รบลำอื่นนะครับเราเจอแต่ เอ็น พี ซี นะครับตอนนี้ โอเคบอส แยกร่าง
ถ้าเราไม่ได้ออกไปนี่คือเราตายด่ะ
นู่นไงเราไปจุดสุดท้ายเลย
จัดดิ
จุดสุดท้ายเองคิดว่าคนจะเยอะแค่ไหน
<laughs> กูยิงบอสอยู่ข้างบนแบบชิวๆ <laughs> บอสไม่เห็นกู <laughs> นี่
เฮ้ยมีอุโมงค์ข้างใต้ด้วยเหรอวะ
นี่ ใช่พี่ใช่พี่ตรงนี้แหละมันมันเป็นเหมืองขุดมันเป็นเหมืองขุดจากการเลยพี่ มีบอสตัวหนึ่งแล้วก็มี น่าจะมีของอยู่ข้างล่างนี่แหละ
ตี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  เอาของจากบอสอ่ะพี่
เออของบอสนี่แหละ นี่ไง
ตีเราแม่งโคตรแข็งแกร่งเลยว่ะ
ตูมตูม
เรียบร้อยโอเคพี่
อันนี้เอาของนี้เอาของนี้ของนี้ของนี้
นี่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 มีของมีของตรงนี้นี่โอ้โหพวกแบบไอ้ลูกกระสุนอะไรเงี้ยพี่เอ้ยนี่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 ของของจากบอสโอเคโอ้โหกล่องม่วงหมอดม่วงอืออันนี้เป็นของแต่งม่วงนะครับแล้วก็นะผมจะเรียกเป็นสัญญาณจรวดขนาดใหญ่นะครับอันนี้นะครับเราจะสามารถเรียกจรวดนะมาเก็บของจากตัวเราออกไปก่อนนะเพราะเราจะฟาร์มเยอะๆเราก็ต้องทำอย่างนี้นะครับไม่งั้นแบบของในตัวเราเต็มนะครับประมาณนั้นขนส่งนะครับเอาของในตัวเรานะครับเก็บไปก่อนนะ นี่ครับ พวกที่เราเก็บมาทั้งหมดเลยได้แค่สามชิ้นเออเอาที่สำคัญสำคัญโอเคเอาสามชิ้นไปก่อนตอนนี้จุด C นะครับก็เหมือนว่าจะเริ่มเปิดแล้วนะครับพี่เอางี้ไหมไปจุด C ไหมไปจุด C แล้วไปยิงคนไหม
จุดไม่ทันแล้ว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 
ไปยิงคนไปยิงคนนี่สามพันเมตร
ไปดิไปดิเผื่อเผื่อมีเผื่อมีเผื่อมี
โอ้สามพันเมตรสลับเอง ดูก่อนนี่
<laughs> นี่นี่แบ็คมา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 ตามพี่มาเลยน้อง
โอเคพี่ผมกับพี่ยาก็เท่าๆกันแล้ว
<laughs>
ไอ้แม่งก็ช้าอยู่หายเลย
โอเคเดี๋ยวไปดูว่าจะมีคนออกจุด C ไหมเราจะไปดักยิงคนนะเพื่อแบบแย่งของได้นะประมาณนั้นนะ
เร็วอยู่คนเดียวไอ้แบ็คแม่งลงดินไปอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอคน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 อควาล่าอควาล่า
เอาดิเอาดิจัดเลยเวลาจัดเลยเวลาจัดเลยเวลา
นี่นี่มันบินอยู่มันบินอยู่มันบินอยู่มันยิงเอามันยิงกันมันยิงกันใช่ใช่มันยิงกันยิงกันเอาละเราร่วมแจมโอ้โหมีกี่ลำมานะแบ็คสี่ตัวมีคนตายไปแล้ว
โห
นี่แหละสนามรอบของกูกูตัวแทงเว้ย
หนึ่ง
เราเจอคนแล้วตอนนี้ เราจะแย่งทรัพยากรจากเขา
หนึ่งออกไป ผมจัดแล้วผมจัดแล้วยิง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 แล้ว
โอ้ยสัญญาณรบกวน นี่ไง
กูบอกเลยตัวกูนี่แหละสำหรับสู้รบ
นี่ไงเอ้า
เออ
อ้าโดนโดนยิง
เออ
<laughs>
โหโหมันเล็งผมพี่มันเล็งผมกูใส่เกาะ
แรงมากแรงมากไม่น่าห้าวเลย
ตายโดนกูก่อน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ญาติยิงพี่พี่ญาติยิงพี่
พี่ย่าเหรอพี่ย่ามาเหรอ โอ้เอาว่ะโอ้ยพี่ย่าโอ้พี่ย่าบูอยู่แบ็คแบ็คแบ็ค
พี่ญาติยิง
เสริมเสริมได้เสริมได้ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
พี่ญาติเอาไปชุบชุบก่อนชุบก่อนใจเย็น
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วเราสามารถชุบเพื่อนได้นะครับแต่ว่าต้องมีเพื่อนร่วมทีมนะที่มีของชุบด้วยนะครับกำลังไปกำลังไปกำลังไปทุกคนกำลังไปโอเคตอนนี้เรายึดจุด C ได้นะครับจริงๆเราจะยึดต่อไปก็ยังได้นะแบบรอคนมาแล้วก็ตีอีกก็ได้นะครับเราจะรอคนมาแล้วก็สู้อีกก็ได้นะครับอันนี้โอเคต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่ผมตายนะมันอยู่นอกเขตนะครับมันจะมีเขตที่มีสัญญาณรบกวนนะครับตรงแผนที่มุมซ้ายนะจะมีเขตโซนสีแดงๆนะอันนี้คือเราห้ามไปนะครับถ้าอยู่นอกเขตเลือดลดเลยนี่เลยเราสามารถเก็บอาวุธนะครับจากตัวอื่นได้ด้วยนะครับเราสามารถยิงป้อมปืนตรงนี้เก็บของได้นะครับนี่เลย ยิงเลยยิงเลยเออ ระวังระวังเฮ้ยระวังระวังโอเค
ยิงพี่
จะพังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้ว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอเค
ยิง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  เออเอาของออกไปกันเถอะพวกเราเอาของออกคือ
พังเรียบร้อยเก็บของเก็บของ อู
กูของท้องของท้อง
คือระหว่างที่เราฟาร์มไปด้วยเราเราสามารถเปลี่ยนปืนก็ได้นะครับนี่ที่ผมมีคือมันเป็นปืนชาร์จไปแล้วอะไรเงี้ยนะอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะออกตรงจุดนัดพบนี้นะครับออกไปดีกว่านะตอนนี้ไปกันดีกว่าอพยพพายุกำลังมาไปเลย ภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ
เอ้ย
โห damage เป็นล้านอะไรวะเนี่ย
ไปดู damage
damage เป็นล้านเลยเหรอวะ
โอ้เสบียงเต็มเลยพี่
นี่ครับเสบียงที่เราได้มานะเป็นพวก mod พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับข้อมูลวิจัยอาวุธอย่างนี้นะพวกกล่อง ultimate เอาไปเปิดลุ้นได้นะแพ็คข้อมูลวิจัยพวก mod ต่างๆอันนี้ mod ที่ผมได้มาคือ mod นี้นะครับ โอ สอง แปด ยู Interferometer เชื่อมต่อสนามพลังอ่ะผมจะเปิดกล่องนี้แล้วกันนะครับลังเสบียงประเภทสองนี่ เป็นอะไรเอ่ยเฮ้ย mod เหรอได้ mod แล้วก็เครดิต matrix นะครับและต่อไปนะเป็นโหมดปฏิบัติการ Verse นะครับโหมดนี้นะครับเราจะได้สู้กันแบบ หก วี หก นะทีมเรา หก ทีมศัตรู หก นะครับและต้องไปทำภารกิจในด่านอีกทีนึงแต่ละฝ่ายต้องเก็บแต้มทำภารกิจซึ่งภารกิจต้องไปดูอีกทีว่าเป็นภารกิจอะไรนะครับถ้าใครได้แต้มตามที่กำหนดในด่านนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะครับโอเคไปเริ่มกันเลยเอาละครับตอนนี้เราเข้ามาในด่านเรียบร้อยนะครับมีเวลาให้ สิบสอง นาทีนะครับในการทำภารกิจนะรอบนี้ผมใช้เป็นหุ่นยนต์เอลเนสนะครับจะเป็น Medium Attacker นะครับเป้าหมายคือยึดกุญแจและส่งไปยังจุดปล่อยตัวก็คือจุดนี้นะครับเราต้องไปที่จุด เอ บี ซี นะครับที่กุญแจจะมาส่งนะครับเฮ้ยพี่ย่ามันเข้าหาพี่แล้วพี่ผมยิงผมยิงผมผมยิงให้อยู่นี่นี่นี่
อ๋ออ๋ออ๋อโดนยิงคนโดนยิงอ๋ออ๋อ
พี่ย่าเลยพี่ย่าเลยพี่ย่าเลย
โอม
เย้เฮ้ยกองมาแตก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 เฉยมันมีสองชั้นพี่ โอเคอะไร <laughs> พี่ย่าโดนฟัน
เอาเดเอาเด
โดนยืนฟันเลยเดี๋ยวผมจัดการมันให้เอง
เอาเดดีไม่ฟันแหละ
นี่ระยะประชิดพี่ย่าเลย
พี่กำลังตามไปพี่กำลังตามไป
ฟันอยู่ฟันอยู่ฟันอยู่เราสู้ก่อนตอนนี้ภารกิจเขาว่ากัน
เอาเอาร่วมเหรอ
นี่ไงอืมอย่างมัน
นี่โอ้โหได้ assist
ได้เหมือนกัน
assist อ่ะสองสอง assist อ่ะโอเค
ได้ได้ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน <laughs> โอเคจุด บีมาส่งแล้วจุด บีกุญแจมาส่งแล้วไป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 พวกเราเก็บกุญแจเลยไอพี่มันเฝ้ามันเฝ้าเฝ้าเฝ้าพี่มันเฝ้าเฝ้า บินขึ้นไปแล้วบินขึ้นไปแล้วบินบินขึ้นไปแล้ว
โอม
กำลังนึง
โอมโอม
เรียบร้อยแตกอีกตัวอีกตัวอีกตัว
อ้าว
นี่นี่นี่อีกตัวนี้อีกตัวนี้อีกตัวนี้แตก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  บินมาบินมาอีกตัวนี้อยู่ผมอยู่ผม
ตีตี
โอเคแบ็คเล่นเป็นเวลเคนนะครับ
ตี ตีอากาศ
ตีอะไรตีนก <laughs> ทีมเราเอากุญแจไปแล้วนะครับกำลังเอาไปที่ยานนะครับเดี๋ยวเราไปคุ้มกันเพื่อนได้นะครับเพื่อนเรากำลังเอาโหลดใส่ยานนะตรงนี้เลยโอเคเพื่อนโหลดเสร็จแล้วเราได้สามสิบเจ็ดแต้มถ้าเราได้ร้อยแต้มนะครับเราจะชนะเลยนะฝั่งนั้นมันมีเวลเคนด้วยแบ็คโอเคอลิเนตอลิเนต มาแล้ว
เอ้ยนี่เวลเคนกับเวลเคนปะล่ะเวลเคนเวลเคนแอนเวลเคนอ่ะเวลเคนกับเวลเคนอ่ะเข้าใจปะ
นี่นี่ เฮ้ยสองตัว เฮ้ยจะไปไหน โอ้ย พลังงานหมดพลังงานหมดพลังงานหมดโอ้ยพี่จุดซีมาจุดซีมาโอเคเดี๋ยวเราไปรับกุญแจนะครับ เฮ้ยจะพัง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 
พี่ย่าพี่ย่าผม
ตีมาดิตีมาดิ
เออเกาะแตกโอเคไม่เป็นไรเรามีเกาะสองชั้นครับเราสามารถสวมเกาะได้โอเค
ตีมาดิ
มันจะมี cooldown นะครับในการสวมเกราะนะครับอีกชั้นหนึ่งนะร้อยแปดสิบวินาทีเคลียร์เคลียร์เลยโอเคแล้วนอกจากการยิงหรือว่านอกจากการฟันนะครับเราก็มี
ได้
skill อื่นนะครับโอเคได้ช่วยเหลือมันกำลังมามันกำลังมาเก็บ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 
อืม
ฟันเลยพี่ฟันเลยพี่
เออเออโดนใครยิง
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ยมันใช้พลังมันใช้พลัง
อืมอืม
โอเคสวยเอาละเราต้องไปยึดโอเคเก็บเลยเดี๋ยวเราเก็บกุญแจนะครับ โอเคเพื่อนเอาไปละเพื่อนเอาไปละเพื่อนก็จะเอาไปตรงนั้นนะครับตรงที่เป็นยานนะครับเดี๋ยวไปคุ้มกันเพื่อนนะครับระหว่างนี้ห้ามให้ใครมาแย่งกุญแจจากเพื่อนเราไปนะครับนี่ครับเพื่อนกำลังโหลดเข้าไปนะครับน่าจะไม่มีใครมาโอ้เจ็ดสิบสามแต้มแล้วโอ้โหต่อไปเป็นจุด B นะครับไว้มันกำลังมาเก็บวะมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
เฮ้ยใครยิงวะ
มีตัวอื่นมามีตัวอื่นมา อะไรอะไรนี่นี่
เอ้
นี่
ย
นี่ไง นี่ตายเรียบร้อยโอ้ยเกาะแตก หรือไปมีเกาะโอ้ยโอ้ยโดนโอ้ย โอ้ยมันสวมเกาะแล้ว โหสามตัวเอาบอกเลยอะ
มาดิ
มาดิ มา
มาดิ
โอ้ยเกาะแตก
มา
มาดิมาดิ
มา
มาดิ
มามา
<laughs> ขังเลยเหรอขังเลย <laughs> มันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่ขังละตีพี่
ตีอะไรตีอะไร
ยิงอยู่ยิงอยู่
ตีอะไรตีอะไรหนู เฮ้ยตีอะไรฮี
แตก พี่อีกตัวอีกตัวอีกตัวอยู่ผมอยู่ผม อยู่ตรงจุดบีเลยสองตัวสองตัวสองตัวพี่สองตัวเออเออยิงอยู่ยิงอยู่ support support อยู่ support อยู่ระยะไกล
อืมอะไรฮะ
มันหนีแล้ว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 จะตายจะตายจะตายตายตาย
เอ้ยมันจะยึดจุดบีไปแล้ว
พี่กันไว้พี่กันไว้ตาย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 
มันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
จุดบีมันเอาไปแล้วฆ่ามันพี่ฆ่ามันอย่าให้มันเอาไปอย่าให้มันเอาไปฆ่ามัน
พี่กำลังตามยิงมันอยู่
พี่ขังผมขังแล้วพี่
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่เออสวย
สวย
ผมขัง
สวย
ตั้งป้อมยิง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 
แตก
สวยพี่
<laughs> เฮ้ยเราแปดสิบแต้มแล้วตอนนี้ครับ อืมมาดิ
แตกอะไรนักหนาแตกอะไรนักหนา
มาดิ
มาเวเคนเวเคนมีตัวเดียวพอเวเคน
เออ
จะตายแล้วพี่นี่ตายพี่เฮ้ยก่อแตก
พี่เข้ามาแล้วพี่เข้ามาแล้วพี่ยิงอยู่
สู้มันผมสู้มันอยู่ผมสู้มันอยู่
ช่วยอยู่ ช่วยอยู่เอา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนวะ
โอ้โดนสองหนึ่งโดนสองหนึ่งโดน
มัน
มันหนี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 
สองหนึ่งโดนสองหนึ่ง
เอามันวางป้อมยิงยิง
แบ็คแบ็คกำลังเจอศึกหนัก
โดนสองหนึ่งโดนสองหนึ่งผมโดนลุมผมโดนลุม
สู้อยู่สู้อยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เออเออเออ
อยู่ซีจุดซีจุดซีจุดซี โอ้ยพายุทรายเราต้องเข้าไปข้างในเว้ยพายุทรายต้องหาที่กำบังไม่งั้นเลือดเราลดโอเคเราต้องเข้าข้างในก่อนนะครับ
เฮ้ยต้องสกัดกั้นมันเอาไปแล้ว
มันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
ไปพี่
ห้ามมันไปส่งพี่ ยิงอยู่ยิงอยู่
กำลังตาม
สองตัวสองตัวสองตัว
ยิงยิง ยิง
โอ้โหเพื่อนไถเพื่อนไถเลย
มาดิมาดิมาดิ
ยิง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มาดิมาดิ
จะตายแล้วพี่จะตายแล้วพี่ตอนนี้
อีกตัวหนึ่ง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 
โดนกูตั้งป้อม
เออสวยพี่
โอ้โห ต่อไปจุด B ถ้าเราได้อีกอันนึงน่าจะชนะเลยนะครับตอนนี้วิลคินอยู่จุด B วิลคินอยู่จุด B โอ๊ยอะไรอะ สัญญาณรบกวนเหรอเอื้อเอื้อ เฮ้ยไม่ใช่แล้วเฮ้ยโดนอะไรอะ
โดนโดนโดนมาขังพี่
โอเคตาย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 มันมันขังพี่แล้วพี่ฆ่ามัน
เอา
<laughs> ผมจะเก็บจุดบีผมจะเก็บจุดบีไป
เฮือ
ผมจะเก็บจุดบีแบบเนียนๆเอ้ยโดนเก็บไม่ได้วะ
ตูม
กี่ตัวโอ้นี่มันตัวแทงนี่วะ โอเค Panther มาจังหวะนี้แหละ Panther มาเราจะเราจะเป็นคนเก็บไปเองเราจะจบเกมนี้เฮ้ย โดนยิงจากไรวะ
ตู้เข้าพี่
ตายโอเคก่อแตก
กำลังไปช่วย
ผมต้องเก็บไปผมต้องเก็บผมต้องเก็บผมต้องเก็บ
พี่วินเก็บมันมีตัวหนึ่ง
เรียบร้อยเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วพี่คุ้มกันผมหน่อยคุ้มกันผมหน่อยผมไปแล้วผมไปแล้ว
กลางอากาศเลยสัตว์เฮ้ย
มันดักผมเลยอ่ะมันไม่ให้ผมไปเลย
ดูยิง
นี่ดูดิมันเล็งผมตั้งแต่ข้างบนอ่ะเพิ่งได้พุ่งไปแป๊บเดียวตายเลยเออเรียบร้อยกูไม่ยอมกูขอแก้ตัว
หนี
โอเคเดี๋ยวเราไปจุด A นะครับข้างในนะครับเฮ้ยโดนไปแล้วพี่โดนโดนแย่งไปแล้วโดนแย่งไปแล้วระยะประชิดกับแค่แบบนี้เราต้องใช้เป็นอาวุธระยะประชิด
สกัดกั้นสกัดกั้นพี่สกัดกั้นสกัดกั้น
เออ อย่าให้มันไปอย่าให้มันไป ก็แตกก็แตกก็แตก
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ยังเหลืออีกล่างยังเหลืออีกล่าง
สวย
เคสวย
รอเลยรอเลย
ไปมันสวมก่อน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 มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
ตั้งป้อมตั้งป้อม
จะไปไหน โอเคสวย
เอ้ย
เราต้องไปที่บีต้องไปที่บีต้องไปที่บีเหมือนว่าการฆ่าน่าจะได้แต้มด้วยนะครับแต่ว่าได้ไม่เยอะเท่าไปเก็บกุญแจนะครับ โอเค หมดเวลาทีมเราแต้มเยอะกว่านะครับชนะนะครับไม่จำเป็นต้องถึงร้อยก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาหมดจะวัดกันว่าใครแต้มเยอะกว่านะครับฝั่งนั้นก็สิบหกนะครับฝั่งเราเก้าสิบแปดนะครับ
แน่นอน เอ็ม วี พี ไม่ใช่ใครอื่นใด
และพีอาร์ เอ็ม วี พี
ตั้งฟอร์มยิงอ่ะยังมันอ่ะ
ก็จะบอกว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เรานั้นได้ไปสู้กันในแบบโลกกว้างเลยนะเออแบบบินได้อย่างอิสระเลยนะครับเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับแล้วก็เล่นคนเดียวก็ได้นะมีหลากหลายโหมดให้เราเล่นนะครับส่วนหุ่นที่ผมชอบเอาจริงๆมันเท่ทุกตัวเลยนะแล้วแต่สไตล์การเล่นด้วยนะครับแต่ว่าที่ผมชอบก็น่าจะเป็นอลิเนสนี่แหละครับตัวนี้แหละครับตัวที่เล่นเมื่อกี้เลยนะหุ่นจริงๆก็มีหลายตัวนะครับนอกจากความเท่ก็มีความสามารถที่หลากหลายนะครับก็ไปเลือกกันตามสไตล์ที่เล่นเลยนะครับและเกมนะครับเขากำลังเปิดตัว Global Storm Open Beta นะครับและสามารถเล่นได้ฟรีด้วยอย่าลืมนะครับไปกด wishlist ที่หน้า Steam ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเพื่อเข้าทดสอบ Beta นะเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับและสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ